ด้วยการถ่ายรูปมันนานนะทุกคน มันก็กินสคริปต์เพลงจริงๆอะเขาถ่ายแค่ไม่กี่ชั่วโมงด้วยนะ ใน list การแผนงานของน้องอะ คือแบบ สุดยอดสุดจัดจริงๆ คือแบบว่า จาก ที่เหมือนที่น้องบอกอะ คอนคอนหนึ่งร้องสิบสามสิบยี่สิบสามสิบเพลงอะ เหลืออยู่ห้าหกเพลงอะที่ให้น้องร้องคืนนี้อะคิดดูมันโดนตัดออก เพราะว่าด้วยการถ่ายรูป แต่ก็ไม่เป็นไรน้องก็จะได้พักทุกคนก็เต็มใจแหละ น้องก็จะได้พักจริงๆ มันก็มีหลายๆคนบอก เออ ไม่ต้องร้องแล้วให้น้องพักเถอะถ่ายรูปแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี แต่ก็อย่างว่าแหละ เหมือนที่เรา เหมือนที่ผมพูด ก็มันเป็น meeting สุดท้าย แล้วก็เห็นใจพวกพี่ๆเขาที่ซื้อบัตรแล้วกอดบัตรไว้ตั้งนาน แล้วโดนเท เนาะ ก็ นี่แหละ แล้วก็สงสารพวกน้องๆด้วย เขาเหนื่อยอะทุกคนถ่ายรูปบอกเลย ทั้งกอดทั้งแบกทั้งขี่ทั้งอะไรอย่างนี้ไง มันก็เห็นใจน้องเห็นใจทุกคน แล้วก็เอ็นดู เอ็นดูน้องๆขึ้นไป คือ ร้องเพลงได้ไม่กี่เพลงอะทุกคน
โอ้ย
อะไรพูดอะไรพูดอะไร นุกปายสวัสดีครับ
นุปายสวัสดีครับ
ก็เรามันคิดไม่ไกลให้กลับคืน
แค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมาโอ้
งั้นทุกคนร้องให้ดังๆนะครับตอนนี้ครับมา
โอ้
โอ้ฉันลามคนนี้
เราขอเป็นจากเพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ทำไง
ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาบอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตา ว่า ผมบอกไอ้ช้างมาตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
น้อง วันนี้มึงกินเบียร์ให้เมาเลย กว่าพวกพี่จะถ่ายรูปเสร็จ นับไปเลยน้องพี่ถ่ายรูปสี่ชั่วโมง แล้วตั้งแต่ถ่ายรูปเสร็จเดินเข้าไปในห้องไอ้ช้างทำอะไรอยู่รู้ไหม ช้างจะหลับ
ดูพี่โอมได้ที่แล้วพี่โอมได้ที่แล้ว
เออ ได้ที่แล้วหน้าแดงกันหมดแล้วหน้าแดงอองตอง
อ่า
ทำใจนะพี่ที่ผ่านมาคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก แต่มานุกปายมันเป็นอย่างนี้แหละ เออทำใจ วันนี้ไม่ได้ติปหรอกนะได้ร้องน้อยแต่มา ท่านเพลงแค่นี้แล้วมาแย่งนักร้องร้องคงเงินเติบเอา เออแต่ถ้ากันร้องเพลงนี้ปั๊บให้เจ้าลอยอองร้องขึ้นมาเงินเงินเติบ
เดี๋ยวว่านะ นี่ยืนอยู่บนสิงห์มิวสิกแบนด์เขาจะเล่นอะไรก็ได้ครับ
เออ มันจะเล่นอะไรก็ได้สี่เพลงสงสารพวกน้องเถอะพี่ เอา
อ่ะ
อย่าพูดมากเราลันๆยาวๆไปเลยครับรอบเดียวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะให้ร้องเพลงพลังวิเศษไปพร้อมกัน